เมษายนนี้เป็นฤดูการเกณฑ์ทหาร แต่ดวงดีจับได้ใบแดง สามารถนำคุณวุฒิไปยื่นลดวันเวลารับราชการได้ หรือน้องๆที่ร้องขอเข้ากองประจำการนะครับก็สามารถนำคุณวุฒิไปยื่นขอลดวันเวลาราชการได้ โดยที่ไม่ต้องเข้ารับราชการทหาร 2 ปีเต็มนะครับ สวัสดีครับสำหรับน้องที่จะไปเกณฑ์ทหารตามกำหนดการในหมายเรียกเข้ารับราชการทหารแบบสร35แต่เผอิญดวงดีจับได้ใบแดงนะครับสามารถนำคุณวุฒิการศึกษาระดับชั้นปวสขึ้นไปลดวันเวลาราชการได้ 1 ปี หรือผู้ที่เรียนจบรด.ปีที่ 1 สามารถลดวันเวลาราชการได้ 1 ปี 6 เดือนรด.ปีที่ 2 ลดได้ 1 ปีนะครับสำหรับน้องๆที่ร้องขอเข้าเป็นทหารกองประจำการ มีวุฒิม.6 สามารถลดวันเวลาราชการได้ 1 ปี มีวุฒิปวสขึ้นไปลดได้ 1 ปี 6 เดือนสำหรับผู้ที่เรียนจบรด.ชั้นปีที่ 1 ลดได้ 1 ปี ชั้นปีที่ 2 ลดได้ 1 ปี 6 เดือนนะครับให้น้องๆนำวุฒิการศึกษาหรือหลักฐานผู้ที่